ส่วนการลงเวลาด้วย Wi-Fi หากในออฟฟิศหรือสำนักงานมี Wi-Fi ที่ใช้งานอยู่แล้ว สามารถกำหนดจุดลงเวลาได้เลย โดยเซตที่เมนูโซน แล้วเลือกรูปแบบ Wi-Fi ในระบบจะมีให้กำหนดชื่อจุดลงเวลา ลูกค้าสามารถกำหนดชื่อตามที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วในส่วนนี้จะเป็นการกรอก MAC Address ซึ่งหาได้จากกล่องเราเตอร์ Wi-Fi หรือเพื่อความแม่นยำ ทางเราแนะนำให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปฟิงค่ะ เพื่อค้นหา MAC Address จาก Wi-Fi ที่เรากำลังจะเชื่อมต่อ เมื่อได้ MAC Address แล้ว ให้นำมากรอกในช่อง จากนั้นกำหนดชื่อ Wi-Fi โดยสามารถกำหนดเป็นชื่อ Wi-Fi ตัวเดียวกับที่เราตั้งจุดลงเวลาได้เลยค่ะ สำหรับวิธีลงเวลาด้วย Wi-Fi ให้พนักงานเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi เดียวกับที่เราเซตไว้ในระบบ จากนั้นเข้าแอป OneDee แล้วลงเวลาที่แชทบอท เลือกจุดลงเวลารูปแบบ Wi-Fi ค่ะ ง่ายเท่านี้พนักงานในออฟฟิศก็สามารถลงเวลาได้ง่ายๆ สะดวก รวดเร็ว แม่นยำ ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวตอกบัตรหรือสแกนหน้านะคะ